วันนี้อากาศดีพี่น้องจ้ามีแดดเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าจักสิได้บ่ได้จักสิหมานบ่หมาน โอ้ยพอจะป้าจะเขาให้ลูกได้เห็ดงามๆเลยเด้อจ้า บรรยากาศป่างามมากเลยพี่น้องจ้า แดดส่องล่ำไรล่ำไร จ้ะ ต้นไม้เขียวกระจี วันนี้มาแต่เช้าบ่มีคนย่างเลยจ้ะ อีกแล้วจ้าพี่น้องเจออีกแล้วจ้ะ ว้าวว้าวว้าวงามงามงามเลยจ้ะ นี่ พี่น้อง อีกสองดอกคุณดอกหนึ่งกำลังโผล่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ งามงาม กำลังแกงแซ่บจ้ะว้าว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 เจออีกสอง ติดกันเลยจ้ะ แม่ม ว้าวว้าวสบายมาก พี่น้องหนึ่งดอกสองดอก สามสี่ ห้า อีก พี่น้อง ห้าหกเจ็ดเห็นบ่ เจ็ดดอกหม่องเดียว เจ็ดดอกแล้ว นี่นี่ เจ็ดดอกหม่องเดียวจ้ะ เจ็ดดอกแล้วเห็นบ่พี่น้องจ้ะ เจ็ด แปด แปดแล้วจ้ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้ สิบสองดอก พี่น้องจ้ะ โอ้หม่องเดียวสิบสองดอกในหัวกำลังโผล่เห็นบ่น่ะ เก็บจ้ะเก็บพี่น้องทางคอยจักหน่อยจ้ะ อืม นี่กำนี่กำลังแกงแซ่บพี่น้องจ้ะขายาวก็นี่ก็แซ่บจ้ะ ซ้ำนี่ก็สิเก็บจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่า แต่จะมีคนมาเก็บจ้ะ ทิ้งไว้บ่ได้หรอกพี่น้อง พอแล้วก็ฟ้าวเก็บจ้ะ รอบนั้นทิ้งไว้บ่เหลือเลยจ้ะ นี่ ไปไปต่อไปต่อมีหม่องใดอีก อืออันนี้น้อยโอ้ย นี่นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้งามว่าดอกนี้พี่น้องอยู่ในหมวดอุ้ย มีดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง จ้ะ นี่ อากาศสิแห้งจักหน่อยพี่น้อง ว้าว ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวค่อยตัดขาเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขา อันนี้น้อยแห้งไว้ซะจ้ะ แต่แต่อย่าเฮาอย่าไปแตะต้องเขาเด้อจ้ะ ถ้าเฮาไปแตะต้องเขาเขาสิบ่ใหญ่เลยจ้ะ อืม ว้าว นางเอกเรา งาม นี่ค่ะ ใหญ่ๆ ว้าว แสงแดดส่อง ติดตาติดตา เก็บไว้ เดี๋ยวก็มาตัดขาพี่น้อง ตัดตันตัน โอ้ นิดหน่อยกำลังเสียจ้ะ นี่ อาทิตย์ละเก็บมาอาทิตย์ละเทียกำลังดีจ้ะพี่น้อง จ้า ไปต่อ อาทิตย์นี้เก็บเทียหนึ่ง เห็ด ทางมันค่อยจ้ะ นี่ ไปต่อไปต่อ เจออีกแล้วจ้ะ ลอดหูลอดตา นี่ ดอกนะ สองหน่อย สวยงามมากอืม ดอกนี้หน่อยกำลังแซ่บจ้ะ จ้ะ นี่เจอดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ส้มนี่กำลังแซ่บพี่น้องจ๋านี่ ส้มนี่กำลังแซ่บ กำลังหวานจ้ะ โอ้พี่น้องดู เห็ดข่อยคอหัก แต่เสียดายแท้ โอ้เอาตะขาก็พอเบิ่งน้องเบิ่ง ดูคอหักใจมาเตะของข่อย แต่เสียดายแท้ โอ้ยกูพออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เนี่ย โอ้สองดอก สองดอกเลยจ้ะ อยู่นำกัน โอ้พี่น้อง หัวโดนแทะไปแล้วจ้ะ โอ้ อวบอวบ มีอีก ซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บพี่น้อง ถ้ามันสูงแน่ ใยมันโหเน้นบ่แซ่บพี่น้องซ้ำนี่จ้ะ โอ้ โชคดี นี่โดนเตะ หัวหัก หาอีกหาอีกพี่น้องจ้ะ อีกพี่น้องจ๋า ห้าพ่อจ้ะ ทางก็ค่อยค่อยพี่น้อง ว้าว เจอแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง นางพญา นี่เห็นป่ะจ้า โอ้โห โอ้ยบังขา ขาผู้สาวมาอวบแท้ขาผู้สาวหุ่นล่ะ พี่น้อง ขาผู้สาวเขาอวบแท้ ยา ผู้เบิ่ง เห็ด พิษพี่น้องตั้งแต่เธอแต่เคยอย่าพุ่นน่ะ เห็ดพิษจ้ะ เห็ดอันตรายค่ะแกพี่น้องเห็ดนี่ แต่มันอยู่ไกลดอกนี่จะเก็บได้จ้ะ พูดล่ะสีแดง เห็ดนี่เห็ดพิษ ขั้นอันตรายด้วยพี่น้องจ้าเนี่ยเบิ่งเปียง ขึ้น เห็นไหมจ้ะ สีแดงก่ำสวยกำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะนี่ พิษอันตรายถึงชีวิตนะจ๊ะนี่